นั่นมาน้ำขุนหมานจังไดก็ยังหมานเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้มาป่าเดือนกว่าละจ้า เห็ดผึ้งขาลายวิน3 ดอกจ้า
ตอนรับ แม่ลูกอ่อนเฮ็ดกันยังออกใหม่เนาะครับ อย่างหนึ่งต่อมากะ
เห็ดผึ้งขานกยูงจ้า เห็ดผึ้งขาลายจ้า เกิดนำกันเลยกับเห็ดผึ้งแดงสามเนาะ
นี่
วิธีโบราณเฮาเนาะจ้ะ
สูตรเด็ดเคล็ดลับ
นี่
เอาข้าวใส่เพื่อหยังน้องหนึ่ง
ถ้าเขาบ่เป็นอันนี้ก็สิเป็นแบบเห็ดเบื่อนะจ๊ะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะจ้ะ
สวัสดีครับผ
สวัสดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพบกับน้องหนึ่งกับไอ้วินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พอกันในตอนสายๆนะครับ5 โมงเช้าแล้วมื้อนี้ครับ ในเช้าวันพุธที่6กรกฎาคม2565นะครับมาพิกัดได้น้องหนึ่ง
วันนี้มาน้องจอห้องให้จ้าเปิดงานมือแรกจ้าพี่น้อง
ครับไปลุ้นกันเบิ่งน้องหนึ่งมาสิเป็นได้ครับมื้อนี้ครับ
พาจ้า
ไปครับ เข้ามองเข้าไม้มา เกือบเที่ยงแล้วมื้อนี้ครับเห็นแล้วบ่น้องหนึ่งเห็ด
มากกระพอโหลดไหลวินเอ้ยโคตรหมานเนาะ
หยังล่ะ
นี่
เห็ดหยังไปเบิ่งน้ำน้องหนึ่งครับ
นี่จ้าดอกแรกแหกมันน้องนึงเห็นอีกหลายดอกจ้าพี่น้อง พาจ้าไปเบิ่งกัน อีกจ้าเห็ดผึ้งไข่จ้า
เป็นน้ำข้นบ่เนาะครับ
ย่างอีกจ้า
ได้อีกแล้วน้องหนึ่ง
นี่อีกไปวินเลี้ยงกันเลยวิน
เป็นน้ำข้นหมานบ่ผมมาซุมือคือบ่เห็น
อุ้ย พี่วินพูนดีพูนทั้งในพูนบักหลายดอก
ได้แล้ว
พูนเด้พี่น้องเขาเบิ่งแน่พูนพี่อีก
โอ้นะครับเป็นขาวๆอยู่ ใช่อีก
พูนเด้พูนพูนเด้พูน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  เราเริ่มจากดอกนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ นี่
แกงเป็นยังไงน้องหนึ่งเห็ดแนวนี้
สุดยอดได้วิน นั่นมาน้ำขุนหมานจังไดก็ยังหมานเนาะจ้ะพี่น้อง บ่ได้มาป่าเดือนกว่าละจ้า นี่ เก็บเลยจ้าเก็บเลยมีแต่ดอกสวยๆ ตัวนี้สูนเพิ่นละเอาก่อนไอ้วิน เอาเด้อ นี่ ตัวนี้สวยๆเลยจ้า พี่ไอ้วินดอกนึง
ใช่เลย
นี่เด้
บังใบใหม่
<laughs> นี่หมูแหลกของเฮา บัดนี้เห็ดแดงหน่อยจ้า2 ดอกจ้า
อันนี้ก็ฝนลงเม็ดนะครับพอเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
เฮ็ดมันปูไอ้วิน
แม่นอยู่บ่
แม่น
มันปูหน่อยบ่
แม่นจ้ะ บักหลายดอกบักหลาย เป็นยุ่มเลยเนาะ
เอาไปพัดกระแสบด้วยนี้เนาะ
แม่นเป็นเงาอยู่ พี่ซ่าเนี่ยได้อพี่น้องหัดเก็บเห็ดใหม่
เอาพี่ ช่วงนี้ก็ให้ แม่ยายเนาะเอาน้อง Google เนาะน้องหนึ่ง
จ้า เดี๋ยวน้องนึงเก็บแล้วจังมาเบิ่งกันเนาะจ้าเพราะว่าหลายดอกอยู่พุ่น
ไล่ไปเลย
จ้า
จวดๆไปเลย
บ่ได้เก็บเห็ดโดนบ่มือสั่นๆ
เก็บไปเรื่อยๆเด้อบาน
จ้า
มุมไก่นำครับมุมไก่นำเนาะครับเนาะ นั่นแหละครับยังเหลือหลายอยู่ แม่ลูกอ่อนก็กินได้คือกันแม่นบ่เห็ดอันนี้
น้องนึงบ่ทันได้กินเนาะ
<laughs>
น้องนึงก็บ่ทันรู้คือกัน
ตัวนี้มันปูหน่อยครับ ผึ้งแดงข้ามยังท่านเห็นอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ออกคือกันอยู่ครับ อายุมนี่บาน ฝนก็เศร้าแล้วครับน้องหนึ่ง ยืนจมเอียงผู้เดียวอยู่พุ่นน้องหนึ่ง
เห็นดอกหนึ่งเลยวิน
เฮ็ดหยัง
เห็ดผึ้งข้าม
ผึ้งแดงข้ามวะ ดอกแหลกแหกมันเห็ดผึ้งข้าม
จ้า
แดงข้าม
หันมาทางหลังหน่อยวินเห็ดผึ้งขาลายจ้า จุ่มหนึ่งจ้า
มาทางพี่
แดงข้ามจ้า วิน ดอกนึง นี่ ยังดอกหน่อยๆอยู่เนาะ
แม่น แต่ว่าก็ได้ดอกละคำนี่เนาะ
จ้ะ นี่อีกจ้ะเห็ดผึ้งแดงข้ามเนาะจ้ะ ดอกยังตะเปาะตะแปะอยู่ โอ้ตัวนี้ขาเน่าแห้ง นี่
เห็นสองสามดอกไปทางใดน้องหนึ่งมัน ไปครับเรื่องหุ่มในน้ำหนึ่งอีกครับ เฮ็ดหยังมัน
เห็ดผึ้งขานกยูงไอ้บิน นี่จ้า น้องนึงเห็นดอกนึงจ้ะ นี่สวยๆเลย อ้าวเห็ดผึ้งไข่อีกจ้ะ
เอาเห็ดผึ้งขาหนึ่งเดียวเนาะ
หกไว้เนาะ เอาเห็ดผึ้งขาลายจ้ะบัดนี้ จูมงามๆเนาะจ้ะ
สองดอกนี่เป็นหยังเลยน้องหนึ่ง
โอ้ยสงสัยพี่น้องเพิ่นบ่เห็นเนาะ
<laughs>
บ่เป็นหยังจ้ะน้องนึงเอาอยู่จูมเพิ่นอย่างดี
เอาเห็ดผึ้งขาลายแล้วก็
เห็ดผึ้งแดงข้ามจ้า
ห่างๆหน่อยใหญ่ๆอยู่เนาะ
จ้า
เป็นน้ำมาสวยบ่คือน้องหนึ่ง
นึงคิดว่าแม่นเอาโลดละ
เพราะว่ามาจนเที่ยงเลย
จ้า
ตอนนี้ฝนก็ซาเม็ดแล้วครับแต่ว่าก็ยังครึ้มอยู่นะครับเนาะ ตัวเสือกันฝนก็มาอีกครับอ่ะไปลุ้นกันอีกครับหนึ่งมานั่งขา
เอาเห็ดผึ้งไข่จ้าบัดนี้ นี่ จุ่มสวยๆ
เห็ดทันถั่วกวนตายังไม่ใช่ดอกนี่น้อยเนาะมื้อนี้
จ้า
แต่ดอกตาหักตาหักครับ แม่ลูกอ่อนมาหาเห็ดก็พอจะดอกนี่น้อยครับ ไปหากันไปต่อ
จ้า
อ้าวเห็ดหยังน้องหนึ่งอยู่โพนนี่ไหม
เห็ดผึ้งแดงข้ามสองสามดอกไอ้วิน
โอ้ เหลือเพิ่นเอาปะ
บ่สงสัยกำลังเกิดบ่จ้า นี่จ้า ขาเพิ่นเอาๆนึงปาดออกเบิดไปเบิ่ง
ดอกยังหน่อยอยู่เนาะ
แม่น
ใช่ละดอกเห็ด
นี่เด้ หุ่นอยู่ไหนอีกไอ้วิน นี่อีกจ้ะ เห็ดก็มีแต่ดอกน้อยๆเนาะเห็ดนี่ก็ได้ นี่ เห็ดผึ้งขาลายจ้า เกิดนำกันเลยกับเห็ดผึ้งแดงข้ามเนาะ ก็บ่เห็นได้หลายกว่านี้แน่เนาะ
ฝนก็ยังลงเม็ดมาอยู่เนาะ
จ้า
บนน้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งขาลายไอ้วิน สิได้แกงสู่พี่น้องกินบ่วันนี้คือมีแต่ดอกน้อยๆซะเนาะ
น้องหนึ่งต่อมากอะ
เห็ดผึ้งขานกยูงจ้า อ้าวเห็ดผึ้งไข่อีกจ้ะ อาหารเอาเห็ดผึ้งขานกยูงเนาะจ้ะ
ต่อมาบาดนี้ก็
เห็ดผึ้งดำจ้ะแต่ยังหน่อยคือเขาจ้ะ กำลังงามเนาะจ้ะจุ่มพอดีคำเลย
หลากสีเลยมันนี่เฮ็ดก็ได้ เอาสีดำแล้วก็
สีขาวจ้ะ
ผึ้งไข่
จ้ะ ตัวนี้เลือกเอาเนาะ
เลือกเอาน้ำนึง
ตัวนี้ก็ในวินตัวนี้ได้อยู่ นี่ดอกใหญ่เพิ่นจ้ะ
แม่ดอกแรกเป็นแม่หาน
จ้ะ อ้าวเห็ดผึ้งขานกยูงจุ่มหน่อยเพิ่นเนาะจ้ะ
ปอดแต่กล้องหน่อยๆมันนี่
<laughs>
อีกน้ำนึง
โอ้ยมองละดอกบ่เห็ดนี่เนาะ
ฝนก็แห้งเติบเนาะว่างั้นเนาะ
จ้า
เปียกเบิดครับทีน้ำนึง
อ้าวเห็ดผึ้งไข่จ้าบัดนี้
ตัวนี้วะ
พี่ไอวิน พี่ทั้งหลังน้องนึงพี่อีกสองดอก จ้า
กำลังเริ่มอีกแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ป่าน้องจองห้องให้นี่แหละครับ แต่ว่าห้องหกบ่ทันได้ไปเนาะมื้อนี้มันสิค่ำเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ห้องหกก็อยู่ในเขตป่าน้องแปลกคือกันครับ ทางน้องจองห้องให้นี่แหล้วนะครับเนาะ หาไปอีกน้ำน้องหนึ่งมันครับ
โอ้ยเนาะที่มันเพิ่นเกิดหลี่ เห็ดผึ้งแดงข้ามจ้าวันนี้ ก็ยังจุ่มหนึ่งคือเก่าพี่น้อง
ภายใหม่เนาะเข้ามานี่เนาะ
จ้า ว่าแต่มีดอกเดียวเนาะพี่น้องยังมีหมู่เพิ่นอยู่จ้า สองดอกเนาะจ้า กันมากับเห็ดผึ้งขาลายจ้า อีกดอกหนึ่งจ้า ผึ้งแดงคาม เห็ดผึ้งขาลายวิน สามดอกจ้า
ตอนรับ แม่ลูกอ่อนเฮ็ดกันยังออกใหม่เนาะครับ หน่อยแห้งหน่อยหนึ่ง
แม่นไอ้วิน
แต่ดอกใหญ่ๆนี่เต็มตาแล้วครับนี่ น้องหนึ่งเกือบเหยียบ
พอหันเอาเห็ดผึ้งขาลายวันนี้เอาเห็ดผึ้งดำจ้า
น้องหนึ่ง
<laughs>
มันนี่ก็บ่ายสองแล้วนะน้องหนึ่ง
จ้า
สิพาไปแกงมันบ่
แม่นจ้ะเห็ดกระดอกน้อยถ้าบ่ดอกน้อยก็สิเครื่องตายอยู่ดอกพี่น้อง
นี่นะครับ
มีแต่แบบสวยๆเลยจ้ะ
นี่นะครับสิแกงตูมๆมื้อนี้ เพราะว่าเป็นช่วงแรกของน้องหนึ่งเนาะ
มือแรกจ้ะกะถือว่าหมาอยู่เนาะจ้ะพี่น้องว่ามีแต่ดอกน้อยๆเนาะจ้ะป้าไปติดตามเพิ่งในบ้านเนาะจ้ะน้องหนึ่งสิไปแกงเห็ดให้วินเนาะจ้ะ
ไปหาน้องกูเกิลนำครับให้แล้วบ่จักครับ มาหอดแล้วนะครับนี่นะครับ น้อง Google อยู่กับ คุณแม่นะครับเนาะ
โอ้ยตกไปหาเจ้าของ
กินนมปั๊ม น้องหนึ่งปั๊มนมไปให้นะครับ อยู่ได้นะครับแสดงว่ามื้อนี้ออกงานได้แล้วครับน้องหนึ่ง โกนผมไฟได้ครับนี่เพราะว่า ปกติได้เดือนหนึ่งเมื่อเขาโกนผมไฟ
เดือนนะเมื่อเกิดมันแล้ว
ครบมือเกิดนะครับ
เดือนมันเกิด
อยู่ได้มื้ออื่นก็สิได้ไปแต่เช้า หาเบิ่งเห็ดพอได้ค่านม กำลังกินนะครับช่วงนี้
หิว
ว่าสินอนก็บ่นอนครับอยาก น้องหนึ่งก็ปั๊มนมมาอีกอยู่นะครับ ก็กินนมจากเต้าไปนำกินนมปั๊มนำนะครับเนาะ
อืม
ช่วงนี้
อืม
ไปครับไปแกงเห็ดกันครับบาน
อืม อืม
แซ่บบ่ <laughs> แซ่บบ่จันครับเก็บผักติ๋วกันครับบานกับผักอีตูผมเก็บมานะครับผักอีตู ผักติ๋วเอามาปลูกไว้นะครับผักติ๋วขาวครับ พอประมาณนะครับเนาะ นี่แหละครับประมาณนี้ครับ ผักติ๋วขาวผักอีตูฮะ ผลครับบักหุ่ง <laughs> โคนติมก็มีนะครับเนาะ วางฝนตกแห้งๆเหมือนกัน ดกหลายนะครับบักหุ่งก็ได้ หมากเนาะครับ หน่วยกำลังพอดีเขียวเลยครับหลายเลยครับปลูกอ้อมเฮือนไว้เลยครับหมาก ที่แรกเป็นหมากเตี้ยนะครับ หมากเบิดแล้วครับผม ทีนี้เฉพาะฝั่งทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันออกก็หลายอยู่ครับ นะครับ โคกหมากนะครับหน่วยดกๆเลยพุ่นหอดก็ ตัดขาออกหลางเลยเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้าเดี๋ยวให้วินไปดังไฟถ่าเนาะจ้ะ
นะครับขาวๆก่อนประมาณนี้แหละ
จ้า
เห็ดก็มีแต่ดอกงามๆครับมื้อนี้ แต่ออดแต่แอเลย ก็สิบ่ได้แกงเบิดนะน้องหนึ่งเพราะว่าค่อนข้างหลายอยู่ครับก็สิเอาซีนไว้นำนะครับ
จ้า
แกงส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าน้องหนึ่งก็บ่ได้กินนำ ผมกินผู้เดียวเอาแต่พออิ่ม
จ้า
กับข้าวแลงพอดีเพราะว่า
บ่าย 3แล้ว
ตอนนี้บ่าย 3แล้วนะครับออกสวยมื้อนี้เนาะน้องหนึ่ง
จ้า ลองน้อง Google เบิ่งจ้า
ก็อยู่มื้ออื่นก็สิไปได้คือเก่าเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
มื้อนี้อาจสิได้ไปลุยแต่เช้าอยู่ครับ ถ้ามานไว้ก็ได้มาไวนะครับเนาะ ตอนระหว่างนี้ผมก็สิดังไฟครับบัด ลืมบอกหยัง
ช่วงนี้ก็สิได้ลงสาแน่เนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่าน้องหนึ่งก็ออกสวยเนาะจ้ะ
ครับ กับมือเว้นมือช่วงผมไปผู้เดียวก็ยากแน่นอนน้องหนึ่ง
จ้า
บ่ค่อยได้ไปช่วงนี้ครับทดลองน้อง Google แล้วก็สิได้ไปดูอยู่ดอกครับบัด
จ้า
ก็พอดีเฮ็ดก็กำลังออกเนาะ
จ้า
ล้างแล้วเรียบร้อยได้กะละมังหนึ่งอยู่เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
ดอกสวยๆงามๆเลยครับ เพิ่งไข่ก็กำลังออกนะครับ
นี่
ต่อมาก็ตำพริกครับ เอาพอหยาบๆเหมือนเดิม
จ้า
ใส่พริกก่อนนะน้องหนึ่ง
จ้า
กะ ดังเดิมคือเก่า
ดอกเลยจ้ะ แบบบ่พาเลยเนาะจ้ะ
เห็ดมันปูเห็ดเผิงรวมเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
มื้อนี้เห็ดละโงกบ่ทันเห็นเนาะ
มีไข่หนึ่งไอ้พี่น้องหนึ่งบ่ได้ถ่ายนี่เด้
แม่นอยู่วะ
แม่น
เก็บมาแต่ไสล่ะนี่
เก็บมาจะอยู่ในป่าพุ่นล่ะไอ้วินก็ได้ มื้อนี้เสิร์ฟๆจ้ะเดะแกงใหญ่หนึ่งเนาะจ้ะเนาะ
ครับ นั่นก็
ผงแซ่บเฮาคือเก่านี่ล่ะจ้า
ตามด้วย
มาเด้อจ้ะ ของดีบ้านเฮาคือเก่านี่ล่ะจ้ะ เราตามมักเนาะจ้ะ
นี่ใส่สองทัพพีเนาะ
จ้ะ
เกลือเล็กน้อยครับ
ผักติ๋วลงไปเลยจ้ะเอาไปข้างไฟจ้าบัดนี้ นี่จ้า
รอเดือดครับแกงสีดนๆเนี่ยเด้อครับ
แม่นจ้ะเพราะว่าเป็นเห็ดเผิงเติมน้ำอีกจักหน่อยเนาะจ้ะ ให้น้ำเพิ่นบกๆในจักหน่อยจ้ะเฮาจังกินเลย
นี่ครับน้ำก็สิประมาณนี้แหละครับบ่ต้องท่วมเห็ดก็ได้นะครับเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดหยังต่อหนึ่งบาด
ระวังรอน้องนึงก็สิไปอาบน้ำก่อน
ครับ เดี๋ยวผมสิเบิ่งท่าครับ ครับ
จ้า อุ้ยสีสันไอ้วิน เป็นตาแซ่บอยู่แต่ว่าน้องนึ่งกินบ่ได้
นี่ครับ เบิ่งเห็ดเผิงไข่นี่ครับ
นี่จ้ะ
นี่
วิธีโบราณเฮาเนาะจ้ะ
สูตรเด็ดเคล็ดลับ
นี่เอาเขา
เอาข้าวใส่เพื่อหยังน้องหนึ่ง
ถ้าเขาบ่เป็นอันนี้ก็สิเป็นแบบเฮ็ดเบื่อนะจ้ะผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะจ้ะ
ถ้าเขาบ่เปลี่ยนสีนี่ก็บ่เป็นหยังเนาะ
จ้า
ถ้าเขาเป็นสีอื่นนี่แสดงว่าเห็ดในนี้มีพิษ
จ้ะ
แต่ว่าต้อง ภายใต้เฮ็ดได้แต่เห็ดเผิงเนาะน้องหนึ่ง
จ้านี่
ถ้าเป็นเห็ดแนวอื่นก็สิ
ถ้าเฮ็ดกอก็สิเป็นสีแดงนะจ้ะพี่น้อง อ้าวใบแมงลักหรือใบคุณตูลงไปเลยเนาะจ้ะ
โดนปานใดเราจังสิรู้ว่าข้าวนี่มันแดงหรือบ่แดง
เดี๋ยวปรุงนี่ล่ะไอ้วินก็หูเลย
ถ้ามีเห็ดพิษนี่ก็สิแดงเลยเนาะ
เอาให้ไอ้วินซิมเบิ่ง จ้า เอาให้ไอ้วินซิมเบิ่งเนาะจ้ะ
เดี๋ยวครับหอมผักอีตูพร้อมครับ
อ้าว ไปจ้าบัดนี้ไปกินกันเนาะจ้ะ อันนี้เนาะจ้ะเขาเฮา
ข้าวเป็นสีขาวอยู่แม่นบ่
แม่น
นี่แหละครับเบิ่งข้าวไกลๆ สียังปกติอยู่ครับ นี่แหละครับเคล็ดลับหนึ่งเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่มีวิธีมาแต่โบราณโบราณพุ่นล่ะครับ
อ้าวบาดนี้
หน้าตาครับ นะครับ ส่วนหนึ่งก็ให้น้องนึกเอาไปแบ่งให้ คุณแม่กินนำนะครับเนาะ เริ่มต้นกันครับ เพิ่งไข่ดอกตุ้มๆนี่แหละนะครับ เป็นที่ผมบอกเลยครับแกงบุญยุบนะครับ <coughs> โทษครับ หอมคือทั้งในเห็ดเผิงนี่ครับเห็ดเผิงไทยเนี่ย ต้องเลือกดีๆนะครับ <coughs> ให้มันเป็นล่าครับ ถ้าเป็นล่าแล้วมันสิขมนะครับ เห็ดเผิงดำครับ เห็ดเผิงดำนี่สิหนุ่มมันเป็นไตไก่นะครับ เผิงแดงข้ามเรือเผิงข้าเนานะครับแดงแล้วสีสิเป็นอย่างนั้น แต่เพื่อนครับ ขออนุญาตใช้มือนะครับนี่ เห็ดเผิงขาลูกยุงนะครับ ขามันจะอยากพุๆแน่นะครับ แซ่บหวานครับดอกกันครับ บ้านก็ได้เนี่ยนะครับธรรมชาติบ้านหน้าเนี่ยนี่นะครับ ผึ่งไข่ เห็ดผึ้งไข่นี่ผมมาแซ่บครับตัวนี้จุ่มเห็ดผึ้งขาลายครับ ผึ้งขาลายก็แซ่บคือกันครับ ผึ้งไข่ ปกติสิดอกละค่ำครับผมใส่ 3-4 ดอกเลยนะครับจุ่มเห็ดผึ้งไข่ สุดยอดนะครับ นี่จุ่มเห็ดผึ้งข้ามครับเมื่อเห็ดผึ้งแดงขาเน่านะครับ วันนี้แรกๆนี่จะให้ <coughs> เห็ดผึ้งไข่นี่นะครับ คะแนนเต็ม10ให้10เลยครับนี่ เอาร่วมกันนะครับนี่ ผึ้งไข่ผึ้งดำผึ้งแดงขาลายโอ้ผึ้งแดงข้ามครับ เข้ากันดีครับ สุดยอดครับ <coughs> ดึงหัวบอกจากหัวเลยนะครับ สุดยอดครับ เห็ดมันปูก็นี่ครับ ลงมาดอกนึงนะครับอยู่ในหม้อหลายดอกอยู่ครับ นี่ครับเห็ดมันปูหน่อย สีกรอบๆนะครับเห็ดมันปูนี่ครับ กรอบๆหวานคือกันครับ <coughs> กินใส่น้ำกันกับผักติ๋วเลยครับ ถ้าอยู่ในร้านอาหารป่านี่ราคา จานนี้ผมว่า มี100ขึ้นนะครับถ้วยนี้ครับนี่ สุดยอดครับ มานะครับบานเรียบร้อยครับ ย่างถ้วยสดเลยนะครับเนาะ จากนี้ครับเห็ดจากป่าเห็ดรวมๆมาแกงให้กันนะครับเนาะ มานะครับสำหรับคลิปวันนี้ผมมีอย่างไรครับ สำหรับผมเองก็สิขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ แล้วใส่น้องหนึ่งปิดคลิปนะครับ คุณแม่สองคุณแม่มา เอาร้านซอยนะครับเนาะ แกงเห็ดแบ่งคุณกินน้ำเป็นได้ครับแซ่บบ่คุณแม่
แซ่บ
แซ่บอยู่มากินนำกันเด้อ
ครับ นี่แหละนะครับ
มีแต่เห็ดหวานๆ
ครับ อาหารหนึ่งปิดคลิปครับบาท
มานะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้ก็น้องหนึ่งก็ไปหาเห็ดเนาะจ้าไปก็ไปสวยๆจ้าจนเที่ยงแล้วเนาะจ้าไป ซ่อมเบิ่งว่าเห็ดหยังออกเนาะจ้ามื้ออื่นนี่สิพาไปไสพี่น้องก็รอติดตามเบิ่งเด้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์จ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับใบวินเด้อจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าสิพาไปหาหยังเฮ็ดหยังแต่ละมื้อเนาะจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
ครับสำหรับคลิปวัน พุธที่6กรกฎาคม2565นี้ครับ อำลาพาจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ไปด้วย นี่แหละครับน้อง Google นอนนะครับน้องหนึ่งกล้วยนะครับ ก่อนจากกันก็ขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องทุกท่านจงโชคดีโชคหมานนะครับเนาะ สบแต่ความร่ำรวยและก็ความสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจอย่ามีโรคภัยมากำกายครับ สำหรับคลิปมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม พบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับมื้ออื่นน้องหนึ่งก็สิได้ออกงานอีกนะครับถ้าติดตามครับ